สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับมาอัปเดต การเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ทดลองเลี้ยงตั๊กแตน ปาทังก้าครับ เขาบอกว่ามันเลี้ยงง่าย มาครับวันนี้เข้าสู่วันที่หกแล้วครับ นี่นะครับ ที่เห็นเป็นจุดดำๆดำๆก็คือตั๊กแตนนะครับ นี่ นี่ครับผมมันกำลังลอกคราบครับ ลอกคราบครับผมนี่ เห็นไหมครับ นี่ถอด ไอ้ดำๆคือ คือน่าจะเป็นร่างเก่าครับ นี่นี่นี่ ออกมาใหม่ๆมันจะเป็นสีใสๆครับผม ตัวขาวๆ นี่จะออกแล้วครับจะออกแล้ว หกวันครับผมลอกคราบแล้ว นี่ครับ อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ <coughs> อันนี้เน้น ทดลองเลี้ยงครับ ทดลองเลี้ยงว่า เราจะ เดินหน้าต่อหรือว่าจะ พอแค่นี้ครับผม บางทีก็ไม่ชัดนะครับ อืม มันเป็นอะไรเนี่ย ตอนนี้จะ นี่ครับลอกคราบจะเสร็จละ แล้วมันก็จะทิ้งไว้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับนี่ เห็นไหมครับนี่เป็นแบบนี้เลย ตอนแรกก็นึกว่ามัน ตายไปแล้วครับดูที่พื้นนี่ครับ เห็นไหมครับนะที่เป็นเศษเศษ ผมก็นึกว่าตั๊กแตนมันตาย ที่ไหนได้เป็น เป็นคราบมันครับที่มันลอก นี่มันก็ยังขยันกินอยู่นะครับ หกวันได้ตัวโตเท่านี้แล้วครับอือหือ กล้องเป็นอะไรเนี่ย เอ๊ะมาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ มันถึงหนาแน่น <coughs> เออลืมบอก ลืมบอกไปนะครับผม มันจะชอบ รู้สึกว่ามันชอบแดดเป็นพิเศษ นี่ครับ กำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลย เห็นไหมครับนี่ หกวันได้ตัวแค่นี้ครับผม มันจะมีอีกเจ้าหนึ่งที่เขาเลี้ยงอยู่บ้านนะครับ เขาเลี้ยงยี่สิบวันมันโตเต็มที่แล้ว หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่เขาบอกกันมาอย่างนั้น เอาตามที่เขาบอกแล้วกันครับผม นี่ น้องๆกำลังขยันทำมาหากินครับผม เฮ้ยไอ้นี่ทำอะไรเนี่ย ลอกคราบหรือเปล่าเนี่ย เลี้ยงตั๊กแตนปลาทังก้าครับผม อืม จากที่ผมไปดูข้อมูลมานะครับ เขาบอกว่าเลี้ยงไข่มันสอง สองขีด มันจะ ได้ ตั๊กแตน ตั๊กแตนสดประมาณสิบกิโลครับผม ก็ตกกิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาท ไข่มันก็ ขีดละ หนึ่งพัน บาทก็ สองพัน ตอนนี้ก็ แบบเลี้ยงทดลองไปครับผมยังไม่ได้คิด ว่า จะเลี้ยงเป็นจริงเป็นจังครับผม ต้องดูก่อนว่า สภาพ ความเป็นอยู่ของมันมันเป็นยังไงบ้าง มัน ชอบ แบบไหน ตอนนี้ก็ออก มันออกบ่อยครับผม ออกจาก ไอ ออกจากโรงเรือนมันครับผม เพราะว่าโรงเรือนมัน ไม่ได้มาตรฐานครับ ทำพอ ทำแบบพอลวกๆครับผม นี่ครับ มันขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดเลย เห็นไหมครับเนี่ย นี่นี่ นี่มันขึ้นมาอยู่ตรงนี้นี่ครับ ไม่รู้มันขึ้นมาออทำอะไรตรงนี้ นี่ครับ นี่ เห็นไหม มันขึ้นมาออกันตรงนี้ครับผม นี่ ที่ผมเอาลงเมื่อกี้นี่ ดูเยอะเลยข้างล่าง นี่แค่หกวันนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าว่า <laughs> จนกว่ามันจะออกไข่ แล้วก็จับมากินครับผม ซึ่งผมก็ไม่เคยทำนะครับแบบนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ลองเลี้ยง แต่ก็คิดว่าน่าจะง่ายอยู่ครับ เพราะว่ามันกินแต่หญ้า แล้วก็พ่นน้ำให้บางครั้งครับผม ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากเลี้ยง ก็ ลองเลี้ยงสักขีดนึงก่อนก็ได้ครับผม ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ ถ้าพอมีพื้นที่ว่างแล้วก็มีหญ้าให้มันนะครับ หญ้าก็จะเป็นหญ้าพวกเนเปีย แล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ มันจะชอบมาก คนที่เขาขายเขาบอกมาอย่างนั้นครับ ส่วนการเลี้ยงก็ไม่ยากครับผม เน้นหญ้าครับ กินหญ้าเหมือนควายเลย แต่น้ำก็ ไม่เท่าไหร่ครับผม มันจะมีน้ำอยู่ที่ใบหญ้าอยู่ครับ ยังไงก็ ใครสนใจเลี้ยงก็เลี้ยงทดลองดูครับผม เผื่อว่ามันจะสามารถทำเป็นอาชีพได้ เพราะว่าผมเห็นว่าตั๊กแตน ยังไงก็น่าจะไม่ตันง่ายๆครับผม ที่สำคัญก็ไม่ต้องใช้หัวอาหารเลี้ยง ไข่ที่เขาส่งมานะครับ ในกระบะนี้ นี่ ในกระบะนี้ครับผม มันยังฟักไม่ ยังฟักไม่เสร็จเลยนะครับ ยังออกมาเรื่อยๆ เขาบอกว่าประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน อืม ตอนนี้ได้ หก วัน เจ็ด วัน แปด วัน ประมาณ แปด วันครับผม จากที่เขาส่งมานะครับ ไม่รู้ว่านับรวมไหม นี่ครับมันออกจาก คราบเดิมมันแล้วครับ นี่ นี่ครับผม เห็นไหมครับ มันอยู่กับคราบเดิมมัน เป็นตัวสีขาวๆ นี่ครับ สีขาวๆ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันตาย ที่ไหนได้ไม่ใช่ เป็น เป็นคราบมันครับผม ที่มันลอกทิ้งไว้ ปกติเขาต้องใช้อะไรอะ ก้านมะพร้าวครับผม เห็นเขาทำ เห็นดู ผมดูมาในคลิปนะ ใช้ก้านมะพร้าว แต่เราไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ใช้ครับผม ก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ อ่า ยังไงท่านใดที่สนใจนะครับ ที่จะเลี้ยงตั๊กแตนก็ ลองเลี้ยงได้นะครับผม ถ้ามีพื้นที่ ว่างๆ สักประมาณแค่นี้เองครับผม ไม่ได้ใหญ่ นี่ครับ แล้วก็บริหารจัดการเอาครับผม และที่สำคัญนะครับ เรื่องหญ้าครับ ถ้ามี ก็ดีครับผม ถ้าไม่มีก็ปลูกก็ได้ อ่า ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกัน คอมเมนต์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง Meesara Studio ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้อัปเดตคลิปหน้าครับผม ตอนตัวที่ตอนมันโตขึ้นอีกนะครับ อ่า โอเคครับ